ค่ะกลับมาเกาะกระแสโลกกันต่อในช่วงสุดท้ายค่ะเบรกเมื่อสักครู่นี้นะคะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของพฤติกรรมการทำงานที่ทำให้เกิดความเครียดต่างๆนานาในประเทศอังกฤษ
อืมครับ
คราวนี้ค่ะมาดูเรื่องของการผ่อนคลายด้วยการหัวเราะกันบ้างค่ะ ไปกันที่ชั้นเรียนหัวเราะในประเทศ
อืมครับ
Ethiopia กันค่ะ
ครับผมชั้นเรียนที่ว่านี้นะครับไม่ใช่เป็นของใครที่ไหนนะครับเจ้าของหรือว่าผู้ริเริ่มเนี่ยเป็นถึงแชมป์นะครับหรือว่าเจ้าของสถิติเนี่ยหัวเราะได้นานที่สุดในโลกเลยนะครับเขาบอกว่าชั้นเรียนนี้นี่มีความสนุกสนานมากนะครับแถมยังทำให้สุขภาพดีอีกต่างหากด้วยนะครับก็ไปติดตามกันเลยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม การหัวเราะค่ะช่วยให้ทุกคนอารมณ์ดีได้ แต่ว่าถ้าจะหัวเราะเพื่อเป็นการบำบัดร่างกายก็จะต้องรู้จักวิธีที่หัวเราะแบบถูกต้องค่ะ นี่ก็เลยเป็นที่มาของชั้นเรียนแห่งนี้ในกรุงแอดดิสอาบาบาของประเทศ Ethiopia ที่เพิ่งจะเริ่มกิจการมาได้ปีกว่าๆเท่านั้นค่ะ แต่ว่ามีนักเรียนเนี่ยมากราว 200 คนแล้วค่ะ
ครับผมผู้ก่อตั้งโรงเรียนแห่งนี้นะครับก็คือนายเบลาชูกีมานะครับที่มีดีกรีเนี่ยเป็นถึงแชมป์หัวเราะระดับโลกเมื่อ 5 ปีที่ผ่านมา
อืม
จากสถิติหัวเราะติดต่อกันนาน 3 ชั่วโมงนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก่อนหน้าที่จะเปิดคลาสสอนหัวเราะนี้ชีวิตของเขาก็เจอมรสุมมากมายทั้งธุรกิจล้มละลายการจากไปของภรรยานะครับรวมถึงอาการป่วยจากโรคเอดส์แต่พอหันมาฝึกหัวเราะอย่างจริงจังนะครับชีวิตของเขาเนี่ยก็เปลี่ยนไปนะครับ
อืมค่ะคือคุณกีมาเนี่ยเขาบอกว่าการหัวเราะอย่างจริงใจนะคะแล้วก็รู้สึกมีความสุขไปด้วยถือว่าเป็นการบำบัดชั้นเยี่ยมเลยใครที่หมดหวังหรือว่าหมดแรงก็จะรู้สึกกระชุ่มกระชวยขึ้นค่ะถ้าไม่ได้ป่วยหนักมากเนี่ยสามารถหายเป็นปกติได้เลยแต่ที่สำคัญจะต้องทำการฝึกแบบนี้ติดต่อกันหลายสัปดาห์ค่ะ
ครับชั้นเรียนนี้นะครับก็เลยดึงดูดความสนใจของผู้คนทุกเพศทุกวัยแล้วก็ค่าเรียนก็ไม่แพงด้วยอยู่ที่ประมาณ750 บาทต่อ1คอร์สหรือคอร์สหนึ่งก็คือ8สัปดาห์นะครับ
ค่ะ
และหนึ่งในนักเรียนที่เห็นผลชัดเจนของการหัวเราะก็คือผู้ป่วยโรคมะเร็งที่บอกว่าเริ่มหลังจากเริ่มหัวเราะเนี่ยความกังวลเกี่ยวกับอาการป่วยก็ค่อยๆหายไปตอนนี้เขารู้สึกแข็งแรงเหมือนเป็นคนปกติเลยครับ
ค่ะทั้งนี้นะคะพูดถึงประโยชน์ของการหัวเราะเนี่ยคือไม่ได้อนุมานขึ้นมาค่ะแต่ว่ามีการศึกษาจากแพทย์เลยพบว่าการหัวเราะจะช่วยให้หลอดเลือดผ่อนคลายแล้วก็ทำให้การไหลเวียนของโลหิตเนี่ยดียิ่งขึ้นค่ะนอกจากนี้เมื่อหัวเราะแล้วมีสุขภาพจิตที่ดีสุขภาพกายก็จะดีขึ้นตามไปด้วยค่ะ
ครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในกุศโลบายเหมือนกันนะครับเพราะว่า
ใช่ค่ะ
เวลาคนเราหัวเราะเนี่ยอารมณ์ก็จะแจ่มใสไปด้วยก็จะลืมเรื่องของความทุกข์โศกหรือว่าความไม่สบายใจไปครับ
อืม ใช่แล้วค่ะ ก็หลายคนบอกนะคะว่าตื่นเช้ามาเนี่ยพยายามยิ้มแล้วก็หัวเราะเยอะๆแล้วทั้งวันเนี่ยจะมีแต่ความสุขค่ะ
ครับผมจากประเทศอังกฤษหรือว่า Ethiopia นะครับก็ไปต่อกันที่กรุงมอสโกประเทศรัสเซียนะครับตอนนี้ที่คล้ายๆว่าเป็น
ค่ะ
ศูนย์จัดแสดงนิทรรศการเนี่ยตอนนี้เขาแปลสภาพเป็นสวนสัตว์ชั่วคราวนะครับมีการนำเอาลูกเม่นเผือกนะครับ3ตัวมาจัดแสดงก็ถือว่าเรียกความสนใจได้มากเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ ค่ะคือเม่นเผือกกลุ่มนี้นะคะมีถึง3ตัวด้วยกันเลยถือว่าเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์ทีเดียวค่ะเพราะว่าปกติเนี่ยลูกเม่นเกิดมาก็จะเกิดมาแค่ตัวเดียวเท่านั้นนี่มีถึง3ตัวและที่สำคัญค่ะคือทั้ง3ตัวนี้เนี่ยเกิดวันเดียวกับเจ้าชายน้อยแห่งราชวงศ์อังกฤษด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าจะน่ารักแค่ไหนค่ะ
ครับ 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 ครับเม่นแคระเผือกนะครับหายากทั้ง3ตัวนี้ลืมตาดูโลกที่สวนสัตว์ในกรุงมอสโกของรัสเซียนะครับเมื่อวันที่ 22 กรกฎาคมที่ผ่านมาซึ่งเป็นวันเดียวกับวันประสูติของเจ้าชายจอร์จแห่งเคมบริดจ์องค์รัชทายาทลำดับที่ 3 แห่งราชวงศ์อังกฤษนั่นเองนะครับพวกมันจึงกลายเป็นดาวเด่นของสวนสัตว์ไปโดยปริยายใครมาก็ต้องแวะไปเยี่ยมชมนะครับ
ค่ะคือหนึ่งในเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาบอกว่า
Обрадовались, когда ежи родились именно 22 июля, в тот же день, когда родился принц Джордж Александр Луи.
เม่นเผือกแคระนะคะ เป็นสัตว์หายากค่ะและปัจจุบันประชากรของพวกมันก็ลดน้อยลงด้วย ยิ่งครอกนี้มีถึง3 ตัวถือว่าเป็นเรื่องที่ ดีมากๆค่ะเพราะว่าปกติเม่นพันธุ์นี้จะให้กำเนิด
Поэтому мы сначала растерялись, хотели для ежей подобрать уникальное имя и попросили пользователей
ลูกเพียงแค่1 ตัวเท่านั้นค่ะ
ครับก่อนหน้านี้ทางสวนสัตว์ได้
интернета сделать это за нас. И, конечно же, все пользователи интернета в один голос нам
จัดกิจกรรมนะครับให้ชาวรัสเซียเนี่ย ช่วยกันตั้งชื่อเจ้า เม่นแคระเผือกทั้ง3
подтвердили: назовите, пожалуйста, ежат
ตัวซึ่งส่วนใหญ่เห็นว่าควรตั้งชื่อตามเจ้า
в честь
ชายน้อยนะครับสุดท้ายทางสวนสัตว์ก็เลยตั้งชื่อตามพระนามเต็มของเจ้าชายจอร์จนั่นเองนั่นคือจอร์จอเล็กซานเดอร์และก็หลุยส์นะครับแบ่งไปชื่อละตัวนะครับ
новорожденного принца.
ค่ะนอกจากชื่อที่เป็นมงคลแบบนี้แล้วค่ะทางสวนสัตว์เนี่ยเขายังจัดเตรียมเป็นปราสาทขนาดจิ๋วมีทั้งผ้าม่านแล้วก็มีพรมแดงอย่างที่เห็นแบบนี้ละค่ะคือเตรียมพร้อมให้กับพวกมันราวกับว่าเป็นเจ้าชายเลยทีเดียวพร้อมกับหวังด้วยนะคะว่าในอนาคตเจ้าชายจอร์จแห่งเคมบริดจ์เนี่ยจะมีโอกาสเสด็จมาเยี่ยมเม่นแคระเผือกเหล่านี้ด้วยพระองค์เองค่ะ
ด้านนักท่องเที่ยวที่ได้มาเยี่ยมชมเม่นแคระเผือกนะครับต่างก็บอกว่าทั้ง3ตัวนี้ทั้งน่ารักแล้วก็ขี้เล่นถ้าเป็นไปได้เนี่ยจะกลับมาเยี่ยมใหม่อีกครั้งแน่นอนขณะที่เด็กๆบอกว่าไม่อยากให้พวกมันเนี่ยตัวไปกว่านี้ตัวโตไปกว่านี้นะครับตัวเล็กๆแบบนี้แหละเข้ากับปราสาทของพวกมันเนี่ยเป็นที่สุดแล้วนะครับ
ค่ะก็ถือเป็นโชคดีนะคะของเม่นครอบครัวนี้เลยคือเกิดวันเดียวกับเจ้าชายแบบนี้ก็ได้รับการดูแลเป็นพิเศษแล้วก็ได้รับความสนใจดีด้วยค่ะ
ครับ ครับเม่นเผือกนี่นะครับหรือว่าสัตว์ที่เป็นสัตว์เผือกเนี่ยถือว่าเป็นสัตว์อัลบิโนที่หายากนะครับ
ค่ะ
นานๆเนี่ยจะเกิดมาสักตัวหนึ่งแต่เจ้า3ตัวนี้ถือว่าพิเศษมากๆเลยเกิดมาพร้อมกันเป็นเม่นเผือกเนี่ย3ตัวพร้อมๆกันเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เอาละครับปิดท้ายวันนี้นะครับเราจะไปชมความสนุกสนานของเทศกาลคาร์นิวาลที่เมืองนอตติงฮิลล์ประเทศอังกฤษนั่นเองนะครับงานนี้จัดขึ้น2วันนะครับแต่ที่ผ่านมาเนี่ยงานนี้เนี่ยจัดมาติดต่อกันเป็นปีที่
ค่ะ
49 แล้วเพิ่งมาดังในช่วงหลังๆหลังจากภาพยนตร์เรื่อง
ค่ะ
Notting Hill โด่งดังนั่นเองนะครับ
เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศพร้อมๆกันค่ะและนี่ก็คือเกาะกระแสโลกทั้งหมดในวันนี้ค่ะท่านผู้ชมนะคะติดตามรายการได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 14 นาฬิกาเป็นต้นไปแล้วก็มีรีรันช่วงกลางคืนค่ะ 23 นาฬิกา 40 นาที รวมถึงรับชมย้อนหลังได้นะคะ เข้าไปในเว็บไซต์ youtube.com search คำว่าเกาะกระแสโลก Media News ค่ะ แล้วก็พูดคุยกับรายการของเราค่ะ ผ่านแฟนเพจใน Facebook เกาะกระแสโลก Media News Channel ได้ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ ดิฉันชื่นจิตคุณอิทธิเดชและทีมงานทุกคนขอบพระคุณในการติดตาม พบกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ